ก็ด้วยความขอบคุณนะครับสำหรับ เสียงของพี่น้องประชาชน คือเราเป็น ผู้แทนประชาชนนะครับ เราเป็นองค์กรทางการเมืองที่อาสามารับใช้พี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับ ทุกเสียงทุกคำวิพากษ์วิจารณ์เรารับฟังนะครับ เรารับฟังส่วนจะถูกใจไม่ถูกใจนั้นก็ขึ้นกับวิธีคิดฐานจิตของแต่ละท่านแต่ละคน เราก็ยินดีที่จะรับมา อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็นำมาปรับใช้อันไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์ เราก็ควรจะฟังและผ่านๆไป เพราะเราไปปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นไม่ได้นะครับ ขอบพระคุณ
ครับขออนุญาต
ได้สุดท้าย
เราปฏิเสธความคิดของคนที่เห็นแตกต่างไม่ได้ สิ่งที่วันนี้พรรคเพื่อไทยยืนยัน แล้วก็จะได้รับการมองให้เห็นว่า มันเป็นสิ่งที่เรามีความตั้งใจที่จะสลายความขัดแย้งจริงๆ เพราะนั้นผมคิดว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำงาน และก็พิสูจน์ความเป็นจริง และความจริงใจของเราในการที่อยากจะแก้ปัญหาประเทศ อยากจะแก้วิกฤต และก็อยากจะสลายทั้งหมด ผมว่าความตั้งใจและการทำงานของพรรคเพื่อไทยจะเป็นบทสรุปในอนาคต เราได้เรียนไปแล้วว่าถ้าเราคิดไม่ดีต่อประเทศ หรือเราตัดสินใจอย่างไรก็ตาม ถ้าประชาชนส่วนใหญ่ไม่รับไม่เห็นด้วย เราก็พร้อมจะรับผิดชอบอยู่แล้วกับสิ่งที่เราตั้งใจทำนะครับ
ครับขอด้าน
ขอบพระคุณครับ
ซ้ายมือผมสุดท้ายท่านหัวหน้าครับสุดท้ายจริงๆครับ
ประชาชนมีทั้งประเทศ
ครับก็ถามว่าสสของพรรคก้าวไกลใช้ Facebook ในการสอบถามความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ถือเป็นช่องทางที่ดีนะครับ เราเป็นผู้แทนประชาชนเนี่ยเราก็ควรจะฟังเสียงประชาชนในการ ใช้ในการประกอบในการตัดสินใจก็เป็นช่องทางที่ดีนะครับ แต่การรับฟังความเห็นเนี่ย เพียงส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ ใช้ประกอบการตัดสินก็ต้องคำนึงพอสมควร ประชากรประชาชนไทย 67 ล้านคนนะครับ 67 ล้านคน แล้ว ในแต่ละพรรคการเมืองก็มีผู้สนับสนุนของตนเอง ที่เป็นกลุ่มเป็นก้อน และผมก็เชื่อว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พร้อมที่จะ พิจารณาและตัดสินในอนาคตมันก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มค่อนข้างมากด้วยนะครับ กลุ่มผู้สนับสนุนแต่ละพรรคการเมืองก็เป็นส่วนเสียงส่วนหนึ่งนะครับไม่เกิน 30 ไม่เกิน30%เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็รับฟังนะครับ รับฟังหมายถึงว่าถ้าก้าวไกลมีข้อเสนออย่างไรนะครับ โดยเฉพาะจากฐานประชาชนเราก็ยินดีรับฟัง ก็ตอบเรามาว่าไม่สามารถที่จะสนับสนุนได้ เราก็จะใช้แนวทางที่เรามีทางเลือกอื่นๆ ในการทำงานต่อไป ไม่ได้ยึดติดไม่ได้อ้างก้าวไกลนะครับ ด้วยความเคารพจริงๆ อย่าไป พูดทำนองว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยไปเล่นละครเพื่อเอามาเป็นข้ออ้างในการที่จะไปร่วมกับพรรคการเมืองอื่น อันนี้ก็ขึ้นกับสิ่งที่ทุกท่านวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็นไป แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำในความเป็นจริงบนพื้นฐานของข้อเสนอแนะไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ นะครับคนที่อยู่ในวงการการเมืองที่มีช่องทางที่ควรจะเป็น เสนอให้เราทำทุกช่องทาง ถ้าเราไม่ทำเราจะถูกตำหนินะครับ ถ้าทำแล้ว ได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ใช้ประกอบในการตัดสินใจที่จะเดินหน้าในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
กับคุณหมอชลน่านก็ยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ฟังนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าก็เป็นช่องทางที่เพื่อไทยเองเขาพยายามที่จะทำเพื่อที่จะหาเสียงให้ครบได้ตามที่ กฎหมายกำหนดนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคุณหมอชลน่านเองยังพูดถึงประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเพื่อไทยเนี่ยไปขอคะแนนก้าวไกลในการโหวตเนี่ย เดี๋ยวถึง step หนึ่งเนี่ยเพื่อไทยก็จะไปเชิญก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลภายหลังหรือเปล่า นะคุณหมอชลน่านบอกว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเนี่ยพยายามจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันแล้วแต่ไม่สำเร็จเพราะไม่รับการสนับสนุนจากรัฐสภาเราก็พยายามอย่างดีที่สุดที่จะขอคะแนนทุกฝ่ายแต่ถ้าเราเดินทางเดิมเราก็จะได้แค่324เสียงเราก็ต้องหาจากทุกฝ่ายจากการสอบถามทุกพรรคการเมืองอย่างเปิดเผยก็ได้รับคำตอบว่าไม่ว่าจะแก้หรือไม่แก้มาตรา112นะมี4พรรคการเมืองที่จะไม่ลงคะแนนให้พรรคก้าวไกลและไม่ร่วมรัฐบาลด้วยและมี1พรรคบอกหากไม่แตะ112ก็จะร่วมได้ ดังนั้นเนี่ยเพื่อไทยก็มีความจำเป็นที่จะต้องหาเสียงจากพรรคอื่นมาเพิ่มเราเนี่ยจำยอมต้องทำในการไปหาเสียงจากพรรคก้าวไกลไม่เคยเกลียดพรรคก้าวไกลแต่หากปล่อยประเทศเป็นเช่นนี้ก็เท่ากับปฏิเสธความรับผิดชอบต่อประชาชน กรณีที่มีสวมีความกังวลเรื่องนี้ว่า เอาก้าวไกลมาโหวตให้แล้วเดี๋ยวจะเอาก้าวไกลมาร่วมรัฐบาล เราประกาศไปแล้วว่า ไม่มีพรรคก้าวไกล การที่เราไปคุยกับก้าวไกลมีเจตจำนงเพื่อสอบถามว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะมาปลดล็อกนะปลดล็อกรัฐธรรมนูญยืนยันว่าไม่ได้มีการเชิญพรรคก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลหลังจากนี้และเราสามารถตอบความกังวลของสวได้ นี่คือเสียงจากคุณหมอชลน่านยืนยันนะครับว่าหลังจากนี้ไม่มีก้าวไกลร่วมสวไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงเพราะพูดไว้แล้วนะฮะขณะเดียวกัน รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยก็ให้สัมภาษณ์นะครับ ประเด็นนี้แหละเรื่องของการที่เพื่อไทยไปขอเสียงจากก้าวไกล เพราะว่าไม่มั่นใจหรือเปล่าว่าจะได้เสียงจากสวคือประเด็นนี้มีคนพูดเยอะครับว่า ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะมั่นใจนะว่าตัวเองขอสวได้เพื่อไทยขอสวได้ไปไปมามาเอ๊ะทำไมเพื่อไทยต้องกลับลำ มาขอเสียงจากก้าวไกลทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เหมือนส่งสัญญาณว่าไม่ได้คาดหวังเสียงจากก้าวไกล นะฮะคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่ใช่ครับเสียงเนี่ยมีพอพร้อมทุกอย่างขอให้รอดูวันโหวตเลือกนายกซึ่งก็ต้องรอหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกำหนดวันประชุมสภาอีกครั้งหนึ่งให้รอดูการโหวตในวันนั้น ลองไปฟังบางช่วงบางตอนฮะ
การจัดตั้งรัฐบาลมีเสถียรภาพนะครับต้องเป็นเสียงข้างมาก ภายใต้ที่เราพูดคุยกับทุกพรรคการเมืองเนี่ยเราสร้างความมั่นใจว่าเรามีเสียงข้างมากแล้วนะครับ ทุกพรรคถึงมาร่วมกับเราได้ หลายพรรคมีเงื่อนไขว่าเป็นเสียงข้างน้อยนี้เขาจะไม่ร่วมรัฐบาล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดคุยเบื้องต้นเนี่ยเรา ให้คำรับรองว่าเรามีเสียงข้างมากก็คือเกินกึ่งหนึ่งอยู่แล้วส่วนจะเป็นเสียงข้างมาก เด็ดขาดถึง300หรือไม่นะครับ280 290หรือไม่เนี่ยอยู่ขั้นตอนที่เรากำลังทำงานกันผมเรียนด้วยความเคารพนะครับ พรรคเพื่อไทยมีข้อจำกัดในทางเลือกมาก เราเสนอทางเลือกพยายามทำทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับบนพื้นฐานที่มีความเป็นไปได้แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยทางเลือกต่อมาเราก็ต้องเลือก นะครับเราต้องเลือกเพราะเราเชื่อว่าถ้าเราทำทางเลือกนี้ได้จัดตั้งรัฐบาลได้ไม่ใช่เพื่อเรานะครับ เราจะทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ผลการทำงานตรงนั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยเราก็มีความมั่นใจว่าประเทศมันต้องกลับมา การแบ่งขั้วการแบ่งสีนะครับการทำหน้าที่ร่วมกัน การสร้างวาทกรรมเพียงแต่บางเรื่องบางราวเนี่ยถ้าเราไม่สามารถควบคุมได้ในฐานะเป็นผู้นำนะครับ เอาทุกฝ่ายมาร่วมมือกันนะผมก็เชื่อว่ามันก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ประเทศมันเดินหน้าได้ครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับ ว่าขอเรียนเพิ่มเติมจากที่ท่านหัวหน้าพูดก็คือว่า เราเริ่มต้นจาก 141 จากวันนั้นถึงวันนี้คือกระบวนการทำงานของเราที่เห็นเป็นรูปธรรม ถึงวันนี้ 238 เรายืนยันมาตลอดนะครับว่าเราเกินกึ่งหนึ่งแล้ว เรื่องนี้ มันต้องทำให้ชัดเจนให้เห็น แต่เรามีเวลาจนถึงวันที่ 17 ที่จะรอให้ประธานรัฐสภาเรียกประชุม ผมยืนยันกับท่านว่าก่อนถึงวันเลือกนายกรัฐมนตรี เราจะมีเสียงทั้งหมดให้ท่านได้เห็นว่าสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีจากเราม้วนเดียวจบได้
ทาง
ครับก็เป็นความมั่นอกมั่นใจนะฮะ ของทางทั้งคุณหมอชลน่านแล้วก็ทางคุณภูมิธรรมนะครับคือนักข่าวเนี่ยก็พยายามจะถามคุณภูมิธรรมนะบอกว่าเอาเข้าจริงนะ ถ้าเสียงมันไม่พอจริงๆเนี่ยสวอาจจะไม่ได้ให้ด้วยเนี่ยนะครับจะต้องเชิญอีก3พรรคหรือเปล่า3พรรคที่ว่านี้ก็คืออะไรฮะประชาธิปัตย์พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติต้องเชิญ3พรรคนี้มาร่วมหรือเปล่านะครับคุณภูมิธรรมบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปเชิญใครมาร่วมรัฐบาล อย่างชัดเจนทุกอย่างเลยนะครับนะแต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือเชิญมาโหวต นะแกบอกไม่ได้เชิญมาร่วมนะเชิญมาโหวต ให้ความไว้วางใจให้พรรคเพื่อไทยแล้วก็แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยคือคุณเศรษฐาทุกพรรคเราไปพบมาหมดแล้ว แต่กระบวนการที่จะมาสู่ขั้นตอนการสรุปเนี่ยคงต้องให้เป็นไปตามกระบวนการกรอบเวลา เราจะไม่หยุดสิ่งที่เราคิดและดำเนินการ จากนี้พรรคใดพร้อมเราก็พร้อมที่จะเปิดแต่พรรคใดที่ยังไม่พร้อมเราก็จะไม่ไปคาดคั้นแต่ให้พิสูจน์ให้เราเห็นในวันที่มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรียืนยันว่าเสียงเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งมาตลอดและก่อนโหวตนายกเราจะได้เสียงเพียงพอแน่นอนเราจะพิสูจน์ให้เห็นว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีจะเป็นแบบม้วนเดียวจบ นี่คือเสียงจากพี่อ้วนภูมิธรรมที่ ก็ยังดูมั่นใจนะฮะคือตั้งแต่วันแรกๆที่เพื่อไทยเขาได้รับอะไรอะ หน้าที่ในหลักในการตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเพื่อไทยเองก็จะพูดมาตลอดว่ามีเสียง เกิน